ครับ สวัสดีครับ พบกับผมท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel นะฮะ วันนี้นะครับก็ผมอยู่ที่ ป้ายหยุดรถสะพานเขาใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็ พอดีมาถ่ายรถดีเซลรางคีฮะหนึ่งแปดสามนะครับ พอดี วันนี้นะครับน้ำท่วมทางนะครับ ช่วงสถานี กาญจนบุรีท่าเรือน้อยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นริ้วชุดขบวนสองหกศูนย์นะ น่าจะวิ่งกลับไปที่วังโพนะครับ น่าจะเป็นริ้วรถโดยสารเปล่านะ พอดีแม่ค้าว่าวันนี้รถไฟงดเดินนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสได้ถ่ายคลิปรถไฟสักหน่อยนะ ก็วันนี้มาแจ้งข่าวนะครับ ตอนแรกว่าผมจะมาถ่ายรถดิสลางคีฮะที่ตรงแถวสะพานท่ามกระแสแล้วก็สะพาน ข้ามน้ำแควนะ ฝนตกนะครับพอดีผมเพิ่งเอาคีย์การ์ดไปให้ อ่าโรงแรมเนาะเพื่อให้พนักงานทำความสะอาดนะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะกลับ กรุงเทพได้หรือเปล่านะครับพอดีว่าจะไปถ่ายรถนั่นด้วยนะฮะ จะไปถ่ายรถโมโนเรลสายสีเหลืองเขาทดสอบวิ่งนะครับ เพราะว่าวิ่งสุดถึงปลายทางลาดพร้าวนะ อันนี้คลิปนี้นะครับผมถ่ายเสร็จปุ๊บก็จะ อัพลงเลยนะไม่มีการตัดต่อนะครับ ถ้าในคลิปบางส่วนที่ผม รีบพูดฟังไม่รู้เรื่องถ้ามีข้อมูลผิดพลาดพระอาสันไหวก็ต้องขออภัยนะ อันนี้ฝนตกหนักนะครับที่กาญจนบุรีนะ ก็ถือโอกาสได้ถ่ายคลิปหน่อยนะครับ มาแล้วนะครับ รู้สึกว่ารถจาก จี เค ทำขบวนมานะ น่าจะเลี้ยวรถโดยสารเปล่าหรือเปล่านะ อ้าวฝาเครื่องกั้นอีกโอ้โห อ๋อรถจาก จี เค รถ ไม่หัวเปล่ามานะครับไม่รู้ว่าไปทำขบวนอะไรนะ นึกว่าลากรถโดยสารมาด้วยน่าจะตัด รถที่การนะ ไม่รู้ว่าไปทำขบวนอะไรนะ เพราะว่า ตอนแรกแผนเดิมเขาจะมาวิ่งช่วงประมาณกลางเดือนกันยาเขาเลื่อนแผนไปก่อนนะรถดิสลางคีฮะอันนี้เลื่อนรอบสองอีกแล้วนะครับ เราก็ถ่ายคลิปรถจาก จี เค ก็เป็นการปลอบใจนะหมายเลขสี่ศูนย์สี่ศูนย์นะ ไปแล้วนะครับ สรุปว่า รถน่าจะงดนะฮะไอ้ทั้งสายนะครับ เป็นเพื่อนขอคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ามีรถทัวร์ที่วิ่งไปการมีกี่โมงนะครับ ผมว่าจะไปลงแถวหมอชิดหรือสายใต้ใหม่นะครับถ้าระหว่างช่วงก่อนถึงหมอชิดอ่ะมันลงระหว่างทางได้ไหมอย่างเช่นลงสถานี เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงนะ ก็มีนักท่องเที่ยวมายืนตากฝนถ่ายรูปก็มีนะ แต่ไม่ค่อยเยอะนะครับบางคนก็ยอมเสี่ยงเนาะตากฝนถ่ายรูปรถไฟนะ ไปแล้วนะ ตอนแรกว่าถือโอกาสจะมาไลฟ์สดหน่อยนะครับไม่ทันนะก็เลย ถ่ายเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะ รู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยเส้นทางรถไฟสาย น้ำตกเนี่ยน้ำท่วมนะครับช่วง วังโพน้ำตกนะครับ แล้วเมื่อวานในรถวิ่งได้ปกติแต่แค่วังโพนะ แล้วก็วันนี้น้ำท่วมทางอีกช่วงหนึ่งนะครับช่วง ท่าเรือน้อยกาญจนบุรีนะ ไปแล้วนะครับ ถือว่าฝนตกนะ วันนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่มีเลยนะครับได้ทราบข่าวว่ารถไฟงดนะแต่ป้ายจุดรถก็ไม่มี ประกาศบอกเลยนะ ก็ถือว่า รถอิสลาคีห้าเนี่ยคงน่าจะงดนะครับ งด ครั้งที่สองที่มาวิ่งสายน้ำตกนะฮะ ก็คงอาจจะดูไปก่อนว่าจะวิ่งเมื่อไหร่ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะนะ ก็มาบอกบรรยากาศนะครับช่วงนี้ทางรถไฟสาย น้ำตกนะฮะงดเดินนะครับ วันนี้ก็ น่าจะงดเดินสองช่วงนะน่าจะมีช่วงอ่าวังโพน้ำตกแล้วก็ กาญจนบุรีท่าเรือน้อยนะครับ ครับถ้าในคลิปบางส่วนที่ผมรีบพูดฟังไม่รู้เรื่อง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดถ้าอาสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ครับเดี๋ยวผมขออธิบายคลิป สิ้นสุดแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ไหน อย่าลืมกดติดตามคลิป ท่องเที่ยวและรถไฟทาง YouTube Channel อย่าลืมกด Subscribe มานะครับ